หลายเคสบ่นว่าลองลดหุ่นมาหลายวิธีแล้วแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ คุณบิวลองมากี่ครั้งแล้วคะ
สำหรับคุณบิวนะคะลองมานับไม่ถ้วนแล้วค่ะมีทั้งออกกำลังกายอดอาหารค่ะแต่สรุปว่ามาจบที่คุณหมอก้าค่ะการดูแลหุ่นไม่ใช่เพียงแค่การอดอาหารและการควบคุมแคลอรี่เท่านั้นนะคะมันทำให้เราเหนื่อยหิวแล้วก็ขาดความสุขมากเลยค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณบิวเพราะว่าการอดอาหารนะคะหรือว่าการออกกำลังกายมากจนเกินไปบางทีอะค่ะอาจจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ล้านะคะจนทำให้เรากลับมาทานมากขึ้นกว่าเดิมเผลอๆนะคะน้ำหนักเท่าเดิมหรือมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
แบบที่ไม่ใช่แค่เรื่องของแรงจูงใจแต่เรามองที่ผลลัพธ์แล้วก็ความสุขของเราจริงๆจากที่เหนื่อยง่ายค่ะก็กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะไม่ใช่แค่รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียวนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะเรามาเล่าถึงหมอก้าให้ฟังกันดีกว่าค่ะว่าใช้วิธีไหนบ้างถึงได้ผลดีขนาดนี้ค่ะ
ที่นี่ก็คือมีโปรแกรมเป็นเคส by เคสเลยนะคะแต่สำหรับของคุณบิวเป็นโปรแกรม จี แอล พี วัน ค่ะอ่า จี แอล พี วัน มันดียังไงนะคะคุณอีฟ
จี แอล พี วัน เนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปรับไขมันไม่ดีเป็นไขมันที่ดีได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังบำรุงตับแล้วก็ได้ในเรื่องของ anti aging ด้วยค่ะ เปรียบเสมือนการขุดลอกของเสียออกจากร่างกายนะคะ ยืดเวลาทำให้เราอิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วยังทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ พอคุณมิวหุ่นดีขึ้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะในตอนนั้น
โอ้คุณบิวก็รู้สึกว่าเหมือนกลับไปวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งก่อนมีลูกเลยค่ะรู้สึกว่าแต่งตัวได้สบายขึ้นรู้สึกว่าแต่งตัวได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เลือกเสื้อผ้าได้แบบหลากหลายมากขึ้นค่ะเวลาที่คุณบิวนะคะให้คำแนะนำกับเคสนะคะคุณบิวก็พูดได้เต็มปากค่ะเพราะว่าออกมาจากประสบการณ์จริงค่ะ
ส่วนใครนะคะอยากมี best version เป็นของตัวเองนะคะ สามารถมาปรึกษากับคุณหมอก้าได้เลยนะคะ
ที่มาลิคลินิกนะคะให้คำแนะนำฟรีไม่มีเงื่อนไขนะคะเน้นย้ำว่าของเราไม่มีเซลล์นะคะมีแต่ Product Specialist คอยให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำดูแลคุณทุกขั้นตอนค่ะ